เนี่ยเทาแมสดำใช่ใช่ เตรียมตัวเอา ตำรวจ ยกมือ ยกมือ
เทาแมสดำเด้อเทาแมสดำเด้อ
เนี่ยเทาแมสดำใช่ใช่ เตรียมตัวเอา ตำรวจ ยกมือ ยกมือ
หยุดยกมือขึ้น
ตำรวจ
ข้างหลังเข้ารถไป
ยกมือ
ตำรวจนะ
ใส่กุญแจมือ
ตำรวจนามสกุลอะไร
อ๋อใส่
เดี๋ยวใส่กุญแจมือก่อน ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน13 ปีซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และเด็กนั้นอยู่ในความดูแลหรือ อยู่ในความปกครอง หรืออยู่ภายใต้อำนาจด้วยประการอื่นอันนี้คือข้อหาของลุง
ไปหลบรถ
ต่อไปกับสิทธิ์นะ เข้าใจข้อกล่าวหากับสิทธิ์แล้วไหม ลุงไปทำอะไรมา
ไปทำงานนะครับ
ไม่เรื่องนี้ลุงทราบไหมเรื่องอะไร ตามหมายจับ
ผมเด็กมัน ก็ถามตรงนี้นะครับ
ลุงทำเด็กทำอะไร
ไม่ได้ถาม เด็ก ว่ายังไงอ่ะก็ลูกก็รออยู่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ถามตั้งแต่5 4 ขวบ 5 ขวบ
ลุงทำอะไรเขา
ไม่ได้ทำ
ลุงเป็นแม่เด็กใช่ไหม
ครับก็อยู่แล้วก็อยู่แต่เด็กมันให้ไปเรียนอยู่กับพี่ชายเขาเด็กมันแบบมันเด็กมันไม่เป็น
แล้วเด็กอยู่ไหน
แบบประสาทมันเด็กอะไรคล้ายๆแบบออทิสติกอะไรแบบนี้มันทำ
ลุงจะบอกว่าเด็กเป็นออทิสติก
มันแบบมันพูดพร่ำเพรื่อเรื่อยๆเฉื่อยอะไร
ลุงจะบอกว่าเด็กโกหกใช่ไหม
ก็ถามแม่เขาดูสิครับ เอาแล้วพอระดับ พอตัดจุดล็อกเลยก่อน
แล้วทำไมน้องเขาถึงไม่อยู่ที่นี่แล้ว
เพราะเขาไม่เรียนหนังสือเขาไม่มีคนควบคุมแม่เขาก็ไม่รู้หนังสือผมก็ปูปูปลาปลาผมไม่มีเวลาสอน ผมไม่มีคนสอน เด็กมันติดเกม ไอ้เรื่องที่เกิดเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาก็ไปพูดกับใครมั่งทางไงมั่งอะไรมั่งผมก็ไม่รู้ตอนนี้ แม่เขาตัวเขาแม่เขาเองยังไม่รู้เลย ที่นายโทรไปหาเขาหาว่าอะไรคุณไปแจ้งความ แฟนผมก็ยังบอกว่าไปแจ้งตอนไหนไปแจ้งเมื่อไหร่เขาก็อยู่กับผมตลอดทั้ง24 ชั่วโมง
เขาไม่ได้พูดกับผมอย่างนี้เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเขาบอกว่าพี่ก็หนีไปเลยปิดโทรศัพท์หนีไปเลยเขาพูดอย่างนี้ผมมีคลิปเสียงด้วยผมบอกให้
ไอ้ผมนะผมไม่ได้ผมเบอร์ผมไม่ได้ปิดผมไม่ได้ไปไหนผม เขาไม่
เคยจับเคยลูบเคยไปสัมผัสตัวเขามั่งไหม
ไอ้กอดลูกเล่นก็ธรรมดาก็กอดก็ลูกอ่ะ อุ้มอาบน้ำอาบท่าตั้งแต่ 3-4 ขวบ3 ขวบนู้นนะครับเคยอย่างนั้นเคย ก็ไปไหนก็ไปไหนก็พ่อก็ไปกันก็3 คนพ่อแม่ลูก
แล้วเขาเริ่มโตเป็นสาวตอนอายุกี่ขวบ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเด็กมันโตไปแล้วนี้มันก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับ
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว
จำอายุลูกตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ
ไม่ใช่ลูกผมครับ
เมื่อกี้ก็บอกเลี้ยงเหมือนลูกแต่พอถาม
ก็เลี้ยงเหมือนลูกแต่ลูกเขาผมไม่ได้พาแบบไปให้ไปคนไปแจ้งไปเกิดลูกเขาตอนที่มาอยู่กับผมก็3-4 ขวบแต่มาอยู่กับผมตอนเนี้ยแฟนแม่เขาว่ามาอยู่กับผมก็ กี่ปี6-7 ปีเกือบ10 ปีนี่แหละครับ